สบายทุกคนมาได้สิาพาไปเบ่งส่วนผักกาดแาวเป็นยังไงตอนนี้ก็คืออยู่ในเถียงนาคือผักกาดไปใเมือโดนแล้ว่าก็คือจะอยู่นี่ทุกคนบรรยากาศโคตรดีเลยตอนสวยด้วนนี่นะบรรยากาศตอนตอนสวยตอนกลางวัน <c oughs> เถียงนาอยู่นี่นี่เถียงน,นาลึตกต้นมะขามนี่มันไม่เห็นในยูนิ อืมก็คือบรรยากาศโคตรดีจอยสิไปหาเก็บแอนไปเบิ่งพาไปเบิ่งสวนผักกาดในวัดด้วนแหลวไปได้มือเบิ่งสวนผักกาดผักกาดเที่ยวปลูกไว้นี่คือทางรถทางกบเพื่อนทางไปพักนี่ือะถ่ายน้องสาวมาสาไปเก็บผักเขาจะไปกินอันนี้คืออาชีวาเก็บผักหนาวอ๋อ มันเจอสองพื้นสามพื้นแล้วไอ้สวนทุกคนเก็บผักกาดคือแบบนี้แหละก็ปลูกใบก็หลังก็ปลูกไว้กิกกนทางข้าจเจ้าหากระแปงใหม่เมื่อวานทุกคนทางกับที่นี่นะข้าจเจ้าหากระดุดแปงเมื่อวานเพราะว่าทางมันเป็นยังไงวะขี่รถลำบากแพงพวกตอนนี้เขาแบบแปงกว้างนะกลางทางแต่แห้งขี่รถ แต่ก่อนโอ้โหทางแคบแคบโอเขาบปแปลงโดนแล้วหลายปีแล้วปีนี้คนในหมู่บ้านพากันหยิบเงินกันเพื่อจ้างให้ข้ามันดุดทางแปลงเป็นเส้นทางใหม่คี่รถาจะสะดวกขึ้นถึงมาว่าจิเป็นทางก้อนที่ดินแต่ว่ากับหูสึกว่ามันสบายกว่าเก่าแล้วพักไปบ้านเขาห่วยเป็นเก็บพักเหมืองปักกาด หน่อไม่หวานนาอยู่นี่ทุกคนอันมีหลายคนถามจอบว่าหน่อไม่หวานปลูกแก่ไหนก็คือนนี่คือเป็นสุบหน่อไม่หวานน้ำนี่มันบออกแล้วมันแก่หมดแล้วเออยังมีหน่อมันบออกแล้วว่ายังมีหน่อท่านลกนี้โคตรงามทุกคนหน่อหวานเด้อนี่นะเอาไปจาไปต้องไปต้มไปอย่างโดนหน่อไม่นี่คือเอาสมายเอาไปแกงกินได้เลยก็พอดีนี่ยังเหลาต้องงิ้วเป็นอยู่ยังด้องงยู่เลยมีตุแมเมฆป่ะนะ ยังมีหลายอยู่ทุกคนน้องไม่หวานอันนี้คือน้องใหม่ทีนี่ทุกงนี่ความงามเะยความยังทําอยู่ยังกินได้อยู่ทุกคนนี่งามน้องใหม่อันนี้คือน้องไม่หวานเลยน้องใหม่ในทั้งนี้กับความหลายนทั้งนี้เลยแม่เอาสามดวงอ้ยอันนี้คือน้องหวานทุกคนมึงอยักกินเนอหายกันนุ่งยักกินก็เอาไปในชวนอยู่ทั้งนั้นนี่ เอาสามอั 3, นอืม, <c oughs> อมแล้วมาเอาเมือแกงอีกน้องหวานเด้วทุกคนอันนี้คือน้องใหม่ที่เอาประจเป็นต้องไปตมอีอย่างทั้งเช็สใช้มาเอาไปกินได้บอกออมาหักเอาหนึ่หนํากินตักเยออ้ตรงว่านอ้ใส่หนํามันต่อหนัอย้อนเอ้อนี่ส่วนพักยูนี้เก็บเยอะอ้พักวายเขาหลวกเมืนเต่าบางงามมันหลวกหมดแล้ว นี่ทุกคนวันหนามเขากินแต่ละมืออยู่นี่เดินสายหนามใช่เหามาต่อนี่สายหนามเขาเอาอันมาต่อหนามไปวล่อยอยู่ที่ทางนาแต่ละมือหนามกินหนามใส่คืออยู่นี่อ้าวเดินเดเดินเเป็นบวกไหมวันนี้เลยวันที่ต่อหนามกินแต่ละมือทามาต่อหนามอยู่นี่หนามมันก็ไหลมาแต่ภูเขาอาจจะขึ้นมาทุ่งขันจะมีถ้ำน้อยๆนะทุกคนมีถ้ำน้อยๆถ้ำแต่ก่อนจะเป็นถ้ำอ้าเจ้าที่เจ้าทางมีถ้ำอยู่หันเนี่ย ็บพัก็บพักไปกินอันนี้คือสวนประกาศแหนบปลูกไว้โอ้หนี่มันก็มันก้อนเยอะแล้วได้นอกมกอนันก็คือว่าเป็นอะไรคือว่าหา <c oughs> มันหลวกเมด่อทุกคนมันมันแปลว่าน้ำหมอกลงหลายช <c oughs> ่วงนี้พักกเลยเหนาวน้ำหมอกมันลงหลายพักกเลยตายก็ือวันยังงามอยู่ดี เว่าเอาผักบัวผักบัวนี่นะพกวกเนี่ยผักบัวพอดีลกไปเคแกงใส่ผักกาดนะโค้ดครับเออไปต้มกับอัญจันมะกอกความเสแปบกับผักนี่นะอัญชัะมะกอกเพราะว่าช่วงนี้มะกอกกำลังสุกไลยห,หลายเรียบนาเอาอยู่เอาเมื่อคืนเขามาเกงเลยอันแค่แกงใส่อจญชมะกอกกับความเสแปร ภัคว่างูแถวนี้ทุกคนว่างไงน้ำหมอกลงมันก็นัเป็นแบบนี้นี่ในภาพมันหนาวมืดนะน้ำหมอกลงสู้มือน้ำหมอกลงหลายในช่วงนี้นะน้ำหมอกแบบหลายทุกๆตอนเสาร์ก็เลยให้ไทยพักก็หลวมมืดอันนี้กระทั่งขึ่นกันเป็นส่วนยางพ้าลายยางพาลากระตุ้บๆแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออุ้ย ทางหลังอันนี้คือน้ำหวานที่เห็นสูงสูงแล้พวพบกันในคลิปหน้าแลักบา,บายบาย